นะครับ ใน เบอร์สมัครนะครับหัวรุ่น18ซุปเปอร์เพชร2 อันดับ1ครับอู่สวนมะพร้าวครับ หมายเลข02ครับอันดับ2หมายเลข01ถ้าให้ดีครับ ถ่ายรูปเบอร์มาด้วยนะครับ ถ้าให้ดีนะครับถ่ายรูปเบอร์ของท่านมานะครับ แล้วเอามาแสดงที่ใต้ห้อง control นะครับ อันดับ1ครับหมายเลข02ครับอู่สวนมะพร้าวครับอันดับที่2ครับหมายเลข01อู่ชอเจริญเทอร์โบ หมายเลข04อันดับ3ครับทีมงานสาย7ทีมงานช่างรุดทีมงานช่างบาส อันดับที่4ครับหมายเลข03ครับทีมงานซุ้มมะขามครับ ได้ยินเสียงนี้แล้วส่งตัวแทนพร้อมรูปถ่ายเบอร์ข้างรถนะครับในหัวรุ่น18นะครับแล้วมารอใต้ห้อง control ครับ แล้วมารอใต้ห้อง control ครับเราจะแจกเงินรางวัลพร้อมของรางวัลครับ ส่งตัวแทนมาเลยครับพร้อมที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์พร้อมที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมงานส่งถ้วยรางวัลตามหลังไปให้นะครับ หัวรุ่น18หัวรุ่น18รุ่นซุปเปอร์โอเว่น2เพา อันดับ1หมายเลข02อันดับ2หมายเลข01อันดับ3หมายเลข04อันดับ4หมายเลข03นะครับ รุ่นต่อไป ในหัวสมัครรุ่น09อันดับ1ครับหมายเลข01ไป สีเป็นตลอด ครับทีมงานเสียคิดสอเพิ่มลาบแท็กเตอร์บายเสียแชมป์ซับแสงทองครับรุ่นนี้ครับ พร้อมแล้วมารับรางวัลได้เลยครับ อันดับหนึ่งในรุ่นนี้นะครับพิเศษสุดครับจากทีมงานช่างบอยเดนโมแปดริ้วครับแจกกองไฟ
นี่ก็ไปต้องเป็นยางอะดิ
วิ่งนะครับ กองไฟวิ่งพร้อมชุดไฟอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ พร้อมแล้วให้ทีมงานมารอได้ control ครับ รุ่นต่อไปครับ รุ่นหัวรุ่นที่7 6ล้อดำ130แรงรถบ้านครับ
เฮ้ยหม้อน้ำ
อันดับหนึ่งครับหมายเลข02ครับทีมงานช่างลุงดีแม็กและตะบุรีบายต่อแมคโครครับ อันดับที่2ครับหมายเลข03หนึ่งดีเทลรถดำโพร้อยสามยอดกุมาร อันดับที่3ครับหมายเลข01เสียพรโชคบุญทรบายช่างนี้ครับ รุ่นหัวรุ่นที่1ครับ6ล้อดำทำสายรถบ้านครับ อันดับ1ครับหมายเลข03สร้างเที่ยวราชบุรีครับ อันดับที่2ครับหมายเลข04รามเทอร์โบ อันดับที่3ครับหมายเลข01เสียตั้มลุยดีเซล อันดับ4ครับหมายเลข02ชอเจริญเทอร์โบครับ พร้อมแล้วให้ตัวแทนมาด้านใต้ห้องโดนครับ รุ่นต่อไปครับ หัวรุ่นหมายเลข11 10ล้อดำของเร็วรถบ้านครับ อันดับ1ครับ หมายเลข02พรสุภาม่อนไอเทคสวนมะพร้าว อันดับที่2ครับ หมายเลข01โชคพงศธรได้ช่างเอครับ อันดับ3ครับหมายเลข04ชอเจริญเทอร์โบ 15ช่างนุรีแวบรัฐบุรีบายสวินการค้า ส่งตัวแทนมาเลยครับ เริ่มต่อไปครับแบ็กเก็ต30 วิ อันดับ1ครับ หมายเลข12ครับ อันดับที่2ครับหมายเลข33ครับ อันดับที่3ครับหมายเลข23ครับ อันดับที่4ครับหมายเลข43ให้ทีมงานถ่ายรูปมานะครับในทุกรุ่นนะครับถ่ายรูปเบอร์มานะครับ รุ่นต่อไปครับ หัวรุ่นหมายเลข15ลูก10ล้อพื้นเรียบและเทรลเลอร์ของเรือ อันดับที่10ครับหมายเลข02ครับ2โอ้ ครับ อันดับที่2ครับ หมายเลข04พรสุภาฟอดไอเทคดูสวนมะพร้าว อันดับที่3ครับหมายเลข05ครับ ช่างโอ๊คดูดีเซลบายหนึ่งผู้ครับ อันดับที่4ครับหมายเลข01ครับปู่ช่างปุ๊กเจ๊ไหน ปู่ช่างปุ๊ก ไอชอโตโบครับ ต่อไป หัวรุ่นหมายเลข12 10ล้อดำของเร็วโอเพนครับอันดับ1ครับหมายเลข01พรสุภามอดไอเทคสวนมะพร้าว อันดับที่2ครับหมายเลข04